นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูก็มีเกร็ดความรู้มาสอนนักเรียนอีกแล้วนะคะ
วันนี้คุณครูมีเกร็ดความรู้อะไรมาสอนพวกเราเหรอคะ
เกร็ดความรู้ที่ครูจะมาสอน เป็นเกร็ดความรู้ที่นักเรียนควรรู้แน่นอนค่ะ นักเรียนพร้อมเรียนกันหรือยังคะ
พร้อมเรียนแล้วครับคุณครู
โอเคค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มเรียนกันได้เลยนะคะ
ขนมผิง เป็นขนมไทยโบราณที่ทำจากแป้งข้าวเจ้าและกะทิ มีรสหวาน หอมกลิ่นควันเทียน และมีเนื้อสัมผัสร่วนสุย เวลากัดเข้าไปจะละลายในปาก ส่วนประกอบหลักของขนมผิง แป้ง มักใช้แป้งข้าวเจ้า หรือบางสูตรอาจผสมแป้งมันสำปะหลังเล็กน้อย เพื่อให้ขนมมีเนื้อสัมผัสที่ดีขึ้น กะทิเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ขนมมีกลิ่นหอมมัน น้ำตาลทรายให้ความหวาน ไข่ไก่ ใช้เฉพาะไข่แดงเพื่อให้ขนมมีสีเหลืองสวย และช่วยให้เนื้อขนมละเอียดขึ้น กลิ่น มักอบด้วยควันเทียนเพื่อให้มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ลักษณะเด่น รูปร่าง มักจะทำเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดพอดีคำ มีหลายรูปทรง เช่น รูปดอกไม้หรือรูปกลมๆ เนื้อสัมผัส แห้ง กรอบนอก นุ่มใน และละลายในปากได้ง่าย รสชาติ หวาน หอมกลิ่นกะทิและควันเทียน ขนมผิง นิยมใช้เป็นขนมสำหรับงานมงคลหรือเทศกาลต่างๆ และเป็นขนมที่หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายของฝาก หรือตลาดโบราณในประเทศไทย ขนมตาลเป็นขนมไทยโบราณชนิดหนึ่ง ที่ทำมาจากลูกตาลสุก มีรสชาติหวาน หอม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ส่วนประกอบหลักของขนมตาล เนื้อตาลสุก เป็นส่วนประกอบสำคัญที่สุดที่ทำให้ขนมมีกลิ่นหอมและสีเหลืองสวย แป้งข้าวเจ้า ใช้เป็นส่วนผสมหลักในการทำตัวขนม น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลทราย เพิ่มความหวานให้กับขนม กะทิทำให้ขนมมีความนุ่มและมัน มะพร้าวขูด ใช้โรยหน้าขนมเพิ่มความอร่อยและความมัน วิธีการทำโดยทั่วไป เตรียมเนื้อตาล นำลูกตาลสุกมาขยำกับน้ำเพื่อแยกเนื้อและใยออก แล้วคั้นเอาแต่น้ำเนื้อตาลที่บริสุทธิ์ ผสมส่วนผสม นำเนื้อตาลที่ได้มาผสมกับแป้ง น้ำตาลและกะทิ นวดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว หมักแป้ง พักส่วนผสมไว้เพื่อให้แป้งและเนื้อตาลเข้ากันดี และทำให้ขนมฟูขึ้น นึ่ง ตักส่วนผสมที่ได้ใส่กระทงใบตองหรือพิมพ์ แล้วนำไปนึ่งจนสุก โรยหน้า เมื่อขนมสุกแล้วนำมาโรยด้วยมะพร้าวขูดเป็นอันเสร็จ ขนมตาลที่ดีจะมีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม เหนียวและฟู และมีกลิ่นหอมของเนื้อตาลเป็นเอกลักษณ์ครับ ขนมวัฟเฟิลหรือวัฟเฟิลเป็นขนมที่มีประวัติยาวนานมาจากทวีปยุโรป โดยเฉพาะในแถบเบลเยียมและฝรั่งเศส มีจุดเด่นคือ รูปร่างที่เป็นตารางสี่เหลี่ยมคล้ายรังผึ้ง ซึ่งมาจากแม่พิมพ์เหล็กที่ใช้อบคู่กัน ส่วนประกอบหลักและลักษณะเด่น ส่วนผสมหลักของวัฟเฟิลโดยทั่วไป จะประกอบด้วยแป้งสาลี ไข่ นม น้ำตาล และเนย แต่สิ่งที่ทำให้วัฟเฟิลแต่ละชนิดแตกต่างกันคือ สัดส่วนและสารที่ทำให้ขึ้นฟู วัฟเฟิลเบลเยียมจะมีเนื้อที่หนาและเบา ฟูเป็นพิเศษ มักใช้ยีสต์เป็นส่วนผสมที่ทำให้ขึ้นฟู และมีหลุมตารางที่ลึกทำให้สามารถใส่ท็อปปิ้ง เช่น น้ำเชื่อมซีรัป ผลไม้ วิปครีม หรือไอศครีมได้มากขึ้น วาฟเฟิลอเมริกันจะมีเนื้อที่แน่นกว่า และบางกว่าวาฟเฟิลเบลเยียม มักใช้ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาทำให้ทำได้ง่ายและรวดเร็วกว่า สตรูปวาฟเฟิลเป็นขนมวาฟเฟิลอีกชนิดที่มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ มีลักษณะเป็นวาฟเฟิลแผ่นบาง สองแผ่นประกบกัน และมีไส้น้ำเชื่อมคาราเมลอยู่ตรงกลาง วาฟเฟิลเป็นขนมที่สามารถทานได้ทั้งแบบของหวานและของคาว นิยมเสิร์ฟเป็นอาหารเช้าหรือของว่าง โดยเฉพาะวาฟเฟิลเบลเยียมที่มักจะเสิร์ฟพร้อมท็อปปิ้งหลากหลายชนิด ขอขอบคุณข้อมูลจาก Google
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับเกร็ดความรู้ที่คุณครูสอนไป
สนุกมากเลยค่ะคุณครู
ใช่ครับคุณครู มันทั้งสนุก และในความสนุกนั้นก็สอดแทรกด้วยเกร็ดความรู้ที่คุณครูมาเล่าให้พวกเราฟังครับ รวมกันแล้วทั้งสนุกทั้งเฮฮาเลยครับคุณครู
โอเคค่ะนักเรียน ครูดีใจนะคะ ที่นักเรียนชอบเกร็ดความรู้ที่คุณครูนำมาสอนนักเรียนในวันนี้สำหรับคราวหน้าจะเป็นเกร็ดความรู้เรื่องอะไร รอลุ้นกันในคาบต่อไปค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู